เออ
มามาข้างหน้า เดียวแล้วนะ
เจ็บแล้ววุ้นเจาะเจาะให้หน่อย
มีร้อยนะ ตาย
หมดยังหมดยัง
ตาย หมดละไปตู้ลงมาพอดีที่เหมือนตู้เป็นใจไปแล้วกันตู้นี่แหละ เฮ้ยตรงตู้มีคนอีกข้างหน้าผม เบอร์ เบอร์หนึ่งระวังนะมีตัวเข้าไป สองตัวเลย แล้วนี่ เบอร์ตัว นอกวงไกลๆเลย หมดหมดหมดเบอร์หนึ่งหมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
กูจะตายหมอก
โอ้ยเหี้ยใครวาร์ปวะ เฮ้ยมันวาร์ปมาจากไหนอะ หรือว่ามันโดดมาวะ ยิงสู้สู้ ไปเลย
ไหวไหมครับ ไหวไหมครับไหวไหม
มาช่วยหน่อยสิพี่หนู
กูจะตายเดี๋ยว
กำลังไปครับอยู่ประมาณแถวๆนี้
แล้วมันจะมาซ้ำหนูแล้ว เนี่ยมันชาร์จอยู่เลยพี่มาเลย โอ้ยหนูจะตุย
เอ้ย
มาชุบทีอะ จะถึงยังไม่ทันแล้วจะเก็บศพก่อน
เฮ้ยออกไม่ได้วะเนี่ย โดนขนาดนี้
เมื่อผมไปไหน
จะเก็บศพหนูนะ
ได้ได้เดี๋ยวลงไปช่วยแป๊บนึงครับ
โอ้ยมาอีกแล้ว ที่มัน
Dominating.
มีตัวไอ้ดอกล่างนะไอ้ดอกล่างตัว ใบ skill ให้ โดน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 ใบ skill มีตัวอีกมีตัวอีกมีตัวอีก ตรงบ้าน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  บ้านเอลบ้านเอล
ใครดาววะเนี่ย
บ้าน L มีตัวเข้าวงเลยเข้าวงเลยครับไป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 ตรงนี้
โอ้ยของไม่มีเหี้ย
เข้าวงแล้วเข้าวง
ฉีกซ้ายได้นะครับ ฉีกซ้ายฉีกซ้ายได้ซ้ายได้ซ้ายตรงนี้ ก็เฮียละ ชุบได้ครับ
โอ้ยเหี้ย ทางไหนวะ โดดแล้ว
Rampage.
มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
ข้างบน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 ชั้นสองเห็นแล้วครับ
ดาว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 แล้วดาวแล้ว
มีนะมีนะบ้าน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 ชุบมี มีไม่ชุบได้
Killing spree.
เยอะตายวงแล้ว ตัวเบอร์สองตัว โอ้โห ตรงผมมีคนที่ผ่านแล้ว
ดาวสอง
ตรงผมตรงผมตรงผม
Double kill.
เราไปช่วยเราไปช่วยให้
มันมีลูกซอง
เอาจริงเหรอ อยู่ไหนวะ
วิ่งแล้ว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 
เอ้าสองของ
โอ้จะดาวจะดาวเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวจะดาวเข้าหัวแล้วร้อยห้าสิบแล้วมันจะดาวแล้ว เหยียบน้ำก็ตายแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวนะจะตาย
น่าจะบนบ้านนะเฮ้ยนั่นไง เจ็บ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 โดนไปสอง
หมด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 
ไปครับ
เดี๋ยวความต่อเลยความ
มีซองควงนะตรงนี้มีซองควง
อย่างไรก่อน
หน้าผม ตรงไอ้วอ โดนใบ skill แล้วโดนใบ skill แล้วไม่มี skill เล่น
Double kill.
ผมโดนลุมเฮีย กูจะตาย
พี่วินหนูครบอยู่ อุ้ยครบไม่ได้ติดหิน อย่าไปหลังหินหนูครบไม่ได้นะ
ดาวหนึ่ง
ตายแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่อยู่กับพี่เนี่ย
ดาวสอง
ช่วย ตายแล้วเปล่า โอ้มันโดนนู้นยิง
ตัวเดียว เหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียว
อยู่หลังรถปะ
ตัวนี้หมดแล้ว อุ้ยเหมาสามเว้ย มีรอยเท้าขึ้นแล้วครับหลังเสาไฟน่าจะประมาณนั้น สวยครับ
อ้าวเฮีย
โอ้ย คิวเนี่ย
เหมาสาม